เอา ซอยสองครับ ผมขี่ อยู่ที่ซอยสอง เดี๋ยวผมไปบึงคุณเล โอเคผมขอ ปิดวิดีโอตรงนี้ก่อนโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันข้างหน้าครับ อ๋อครับพาไปเดินมาจอดซิลูจิน พอไปขี่รถเล่นนิดวันนี้ นู่นู่แดงอยู่นู่ เดี๋ยวเจอกันที่บึงคุณครับ แล้วก็ตอนนี้มาถึงริมบึงแล้วครับ เก้มาทางไอ้หัวข้อทางซอยนี้เวสโลจิน อ่ะริมบึงสุราษฎร์ แต่วันนี้ผมมาควายนี้ตไม่ค่อยควายนู้นตำรวจมาเลยมามาควายนี้บายว่า เดี๋ยวผมพาไปเลยลิง นี่นะออกทางซอยนั้น ถึงมาอนี้ อ้าวเพื่อนๆจบคลิปไปก่อนไปดูที่เข็มไหม เรามาถึงริมบึงกันแล้วครับ นี่ครับมันตรงนี้ไม่ค่อยบายเท่าไรน้ำไม่ค่อยใสเท่าไร เดี๋ยวผมพาไปเลยลิงควายนู้นว่าควายนู้นควายนู้น มันแค่เวียนบึ้งได้หรอกเกลืองวันนี้ก็ทำด้นบายนี่ครับวะทำแค่รถเล่น เออแต่เดียวผมเอาเด็ดมาจอดตรงเนี้ย ถึงมีวัยรุ่นเก้โนวามาคัน นัวเด็ดนัวเด็ดกูละตกใจเม็ดยันแม่นึกว่ามาทุบกู กูยิ้มให้มันหนึ่งที เนี่ยเดี๋ยวเข้าซอยอันไปละ ไอ้คนที่ท้าเลยครับช่องอย่างว่าด้วยกันนะครับเป็นเพื่อนกันได้นะครับ มาข้อเนี่ยผมมาเก่งเก้สองอย่างว่าอยู่มันที่สร้างกลุ่มเอง เก้สองตีสุราษฎร์ครับ นี่กันนี่ อีหนูแดง คันนี้อีหนูแดงของผม พาพาพา พาวีเด็ดออกมาเที่ยวอีกไม่มันจอดอยู่บ้านสามวันนะ พาออกมาเกต เดิมๆครับเนี่ยว่าสิ้นเดือนนี้ ว่าที่ไปลงครอบโยโกสีทอง น่าจะทำนิดเดียวครับไม่ค่อยทำมาก นู่นเพื่อนๆนู่นเพื่อนๆสาวๆเห็นไหมตอนเย็นๆมาได้เลยเพื่อนๆ นี่นะครับเอาขอจบคลิปไปเท่านี้ก่อนเดี๋ยวผมพาไปเลยลิง ครับวันนี้ผมหลักขึ้นบ้านครับ นี่เขาครอบหลบเย่อยู่ ซึ่งไงได้โอเครถนะนู่ รถผม มาเยี่ยม เด็ด
บอกแม่แม่มึงละสิบบาท
มาเยี่ยม เด็ดบางแอมอะไรนี่ สอโจอะไรนี่ สุรัตอะไรวะไม่เข้าใจของมัน เววิ่งครับ